สวัสดีครับ คนล่าฝันเมืองอุดรครับ ดูแตงครับวันนี้ครับ โอ้ย ดกคักพี่น้องมือนี้ แตงเลยโอ้ย สุดๆไปเลยครับมือนี้ ดกลีครับมือนี้บักแตงไหม บักแตงดกคักครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งบักแตงอิสราเอลครับ บักแตงอิสราเอลใส่กันครับมือนี้โอ้ยดก ดกแท้ดกแท้ครับ ถึงดกถึง หน่วยไงครับมือนี้ โอ้หลายหลายครับมือนี้โอ้ คุณนะ หลายเลยครับ นี่ครับเบิ่งเอารถ จะดกไงๆดกกระดกครับมือนี้ โอ้ ไปครับ สวรรค์ครับสวรรค์เนาะ ได้เฮ็ดได้คือเขาเนาะครับ บ้านเฮาไหม แต่สิได้ลงทุนหลายแน่ครับ ที่เป็นโดมเป็นเอียง หลายอย่างอยู่ครับนี่ โอ้ครับมื้อนี้โอ้ ครับมึงสวรรค์ครับสวรรค์มื้อนี้ สวรรค์คักสวรรค์คักมื้อนี้ โอ้หน่วยไงครับหน่วยไงครับ เบิ่งเอาครับเบิ่งเอาครับ เบิ่งแล้วก็ เอาไปเฮ็ด บ้านเฮาครับพี่น้อง เฮ็ดได้คือเขาเนี่ยโอ้ สุดยอดแล้วครับ เบิ่งเอาเลยครับมีแต่หมากไงๆ เก็บทุกมื้อเลยเนี่ยครับ เกิดว่าเว้นสองสามมื้อ บ่ได้แล้วครับนี่โอ้ แตงเขา ไปเฮ็ดบ้านเฮาเนาะ สิได้ลงทุนหลายแด่ครับมันจะได้เฮ็ด โดม เป็นได้เนาะทางบ้าน วิกฤต โควิดเศรษฐกิจก็บ่ดี ครับพี่น้องเอ้ย ทำงานเงี้ย ก็จะได้เงินเขาครับได้ทีละมื้อทีละบาท ดกอีหลีครับมื้อนี้ ดกคักดกคักมื้อนี้บักแตง ครับโอ้ สะอ่อนเนาะ พุ่นน่ะ สะอ่อนเนาะ จะสะอ่อน ของประเทศเขาเขามีตลาดครับ เอาไปขายเขามีตลาด ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ ให้ผมได้เด้อครับ ลูกอุดรครับ คนล่าฝันเมืองอุดรครับ วันนี้ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ